สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทางช่อง YouTube ทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นเจ้าตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ ก็ ตัวนี้นะครับผมไม่ได้แกะกล่องหรืออะไรให้ดูเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่ซื้อมานะครับ ลืมนะครับ ลืมถ่ายวิดีโอไว้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิว ให้ดูตอนนี้เลยนะครับ ก็ผมหลังจากซื้อมาก็ อันนี้ไม่ใช่เดิมๆนะครับ ผ่านการแต่งซื้อของแต่งอะไรแล้วก็มาแต่งกันเองนะครับ ก็เลยได้ออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ เดิมๆเลยนะครับสกูตเตอร์ไฟฟ้าของผมตัวนี้นะครับ ก็คือว่าเป็นยี่ห้อเสี่ยวมี่นะครับมี่เนี่ยนะครับเสี่ยวมี่ที่ทำมือถือเนี่ยนะครับ ก็ของผมนะครับเป็นรุ่น Mi Lite นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ถูกที่สุดนะครับ Mi Lite หรือถ้าทางฝั่งยุโรปเขาก็จะขายเป็น Mi ชื่อว่า Essential นะครับ คือตัวเดียวกันนะครับ ก็เป็นตัวที่ถูกที่สุดประมาณหมื่นนิดๆนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ ส่วน ถ้าเป็นตัวล่าสุดนะครับ ตอนนี้ของ Xiaomi นะครับ ก็จะเป็นรุ่น3 Pro Pro 3นะครับ แล้วก็ Pro 2นะครับลองลงมาก็คือจะออกกันเหมือนกับ ล่าสุดปีนี้ก็เป็น Pro 3แล้วก็ปีหลังลงมาหน่อยก็เป็น Pro 2อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไอตัวนั้นก็จะมีราคาค่อนข้างสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ มาดูที่ตัวของผมกันเลยดีกว่านะครับ ตัวที่ผมใช้เนี่ยสเปคมันก็เป็นสเปคที่ขับ ขี่ได้นะครับ คือไม่ได้แบบคนที่เขาเรียกว่าอะไรใช้กันแบบจริงจัง เช่น ขี่ไปขับไปทำงานไปกลับเป็นระยะทางไกลอะไรเงี้ยนะครับ ของผมนี่คือถ้าชาร์จแบตเต็มจะวิ่งได้ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ ระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยประมาณ 20 กิโลนะครับ ซึ่งมันก็แล้วแต่การใช้ความเร็วหรือน้ำหนักโหลดอะไรต่างๆ ด้วยมันก็มีผลนะครับ แต่ผมคือใช้งานแบบ วันหนึ่งแบตแทบจะไม่หมดนะครับ ก็แบตเหลือประมาณเกินครึ่งนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องซื้อตัวแพงมานะครับ ซึ่งตัวแพงมันก็จะ วิ่งได้ไวกว่านะครับ เป็น 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ ระยะทางได้ 30 กิโลเมตรอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่การเลือกใช้งานของแต่ละคนนะครับ แต่จะบอกว่า ทั้งตัวถูกและตัวแพงนะครับ เราสามารถที่จะมาแฮ็กซอฟต์แวร์มันได้นะครับแฮ็กเฟิร์มแวร์มันทำให้มันเร็วได้นะครับ ซึ่งผมก็ลองแล้วนะครับ ของผมสามารถวิ่งได้เร็วสุด 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่า ผมลองดูแล้วคือหลาย ๆ อย่างมันไม่ค่อย work นะครับ มันมีอาการเอ๋อบ้างมีอะไรบ้างก็เลยกลับมาใช้เฟิร์มแวร์เดิมก็คือใช้ของเดิม ๆ ที่มาจากทางโรงงาน แล้วก็สามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ตลอดนะครับ หาก Xiaomi นะครับ มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ผมจะแนะนำนะครับสำหรับคนที่เลือกซื้อนะครับ ถ้าเป็น Xiaomi ของแท้นะครับ แล้วเป็นเขาเรียกว่าเวอร์ชั่น GB นะครับก็คือ global version นะครับจะบอกว่า Xiaomi เนี่ยเขาอยู่ที่จีนใช่ไหมครับจีน เขาก็จะมีสินค้าที่เป็น Xiaomi จะมี2เวอร์ชันคือจะมี China version ก็คือ CN นะครับแล้วก็มี global version ก็คือ GB China version นี่คือเขาก็จะขายอยู่แค่ที่จีนนะครับคนที่เอามาขายในแอป Shopee แอปอะไรต่างๆเนี่ยถ้าราคาถูกเนี่ยต้องลองถามเขาดูว่าเป็นเวอร์ชันอะไรส่วนใหญ่จะ90%เป็นเวอร์ชันจีนนะครับก็คือว่านำเข้ามาขายเองอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจะไม่สามารถที่จะใช้กับศูนย์ที่ไทยได้อย่างตัวที่ผมซื้อก็ซื้อมาจากแอป Shopee เหมือนกันแต่ว่าของผมเป็น global version นะครับวิธีการสังเกตก็คือ ดูตรงคอนี้ นะครับจะต้องเป็นโลโก้ mi.com นะครับก็จะมีเฉพาะ global version ส่วน China version จะไม่มีนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นสกูตเตอร์ของแท้ global version จะต้องเชื่อมแอป Mi Home ได้โดยที่เราอยู่ภูมิภาคไหนก็ได้นะครับของโลกคือถ้าเป็นเวอร์ชันจีนมันจะต้องตั้งเซิร์ฟเวอร์ไปอยู่ที่จีนนะครับต้องสลับภูมิภาคไปอยู่ที่จีนเท่านั้นนะครับประมาณนี้ถ้าเป็นของแท้นะครับจะไม่มีคำว่า OEM หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เห็นขายกันอยู่ 5,000 6,000 7,000 แล้วบอกว่าเป็น OEM M365 OEM 1S OEM อะไรต่างๆ คือไม่มีนะครับอันนั้นคือปลอมนะครับปลอมก็คือปลอมนะครับไม่มีคำว่า OEM ไม่มีแบบ อะไรอย่างนี้นะครับไม่มีนะครับถ้าเป็นของแท้จะต้องต่อแอป Mi Home ได้นะครับและของแท้ก็มี2เวอร์ชันคือ China version แล้วก็ Global version นะครับประมาณนี้นะครับ ก็เรามาดูกันที่ ภาพรวมของตัวรถสกูตเตอร์ผมกันก่อนนะครับ ก็จะเปลี่ยนแทบจะ หมดนะครับ เค้าโครงเดิมก็แทบจะไม่มีเหลือนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เท่าที่ทำไปนะครับจะบอกว่าเท่าที่ทำไปหลักๆที่เพื่อนๆเห็นก็จะคือ ล้อหน้านะครับล้อหลังก็คือมีการเปลี่ยนโช้คนะครับใส่โช้คหน้าใส่โช้คหลังนะครับแล้วก็มี การใส่กระเป๋านะครับแล้วก็มีไฟ ส่องแสงสว่างเพิ่มนะครับอันนี้เป็นไฟจักรยานนะครับเอามาใส่ได้นะครับ แล้วก็ของผมก็มีเปลี่ยนสายเบรกไปนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูเลยดีกว่าเอาตั้งแต่ด้านบนเลยนะครับด้านบนเนี่ยก็คือว่า อย่างที่บอกว่า ก็คือมีเพิ่มไฟของเขามีไฟให้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ดวงหนึ่งนะก็สว่างในระดับหนึ่งแต่ว่ามันต่ำเกินไปนะครับ บางทีถ้ามันมืดๆเนี่ย เราจะมองแบบระยะไกลไม่ค่อยเห็นนะครับมันต่ำนะผมก็เลยจะต้องซื้อตัวนี้มาเพิ่มนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อ Cat Eye นะครับรุ่น Amp 400 นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจชิ้นไหนนะเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะครับเพราะว่าผมสั่งมาหลายร้านนะครับคือลิงก์มันจะเยอะมากถ้าสนใจชิ้นไหนเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้นะครับว่าร้านนี้คือผมใช้มาแล้วโอเคอะไรเงี้ยนะครับก็ แอมป์400 ตัวนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ใช้งานได้ดีคือเอามาเสริม ในช่วงที่ว่าส่องไกลนะครับส่องใกล้เนี่ยเราก็เปิดอันนี้ไปด้วยนะครับ เปิดไปพร้อมกัน 2 อันมันก็ เพิ่มความสว่างได้ดีนะครับ ก็ตัวแอมป์400เนี่ยก็ราคาประมาณ800 บาทนะครับ ตัวเลขกลมๆนะครับ บางร้านก็มีบวกลบนะครับ แล้วก็อย่างต่อมานะครับ คือสายเบรกใหม่นะครับ สายเบรกเนี่ยก็คือเปลี่ยนใหม่นะครับ ที่เปลี่ยนใหม่เพราะว่า อะไร เพราะว่าเวลาเราใส่โช้คแล้วเนี่ยนะครับ ระยะการสายเบรกเดิมมันไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ก็เลย จะต้องเปลี่ยนใหม่ประกอบกับเปลี่ยนเบรกใหม่ด้วยนะครับ ก็คือสายเบรกเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่ก็คือใช้สายเบรกจักรยานนะครับ เพื่อนๆอยากได้สีอะไรก็ซื้อมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ แต่การเปลี่ยนก็ค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากนิดนึงคือถ้าทำอย่างนี้แล้วรถหมดประกันแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีการแกะ บอร์ดแกะอะไรออกมานะครับเนี่ยนะครับ สายเบรกเปลี่ยนใหม่แล้วก็สายเบรกนี้ประมาณ50กว่าบาทนะครับ ก็มีเวลาเปลี่ยนสายเบรกก็ต้องซื้อปลอกตัวนี้มาด้วยนะครับ กล้องผมอาจจะไม่ค่อยโฟกัสปลอกสายเบรกคือชุดพร้อมนะครับ สายเบรกมีปลอกมีอะไรให้พร้อมนะครับ สายเบรกก็ประมาณ2เมตรนะครับ แล้วก็เส้นข้างในที่เป็นเส้นลวดสลิงก็2เมตรเหมือนกันนะครับ สายเบรกเนี่ยประมาณ50บาท แกนสายเบรก2เมตรก็ประมาณ50บาท ไอ้ปลอกนี่ก็ตัวละ10บาทนะครับ ประมาณ แล้วก็มีตัว มือนะครับ ซิลิโคนใส่เบรกตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้เราใช้งานเนี่ยมันนุ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็คู่ประมาณ 70-80 นะครับ ประมาณนี้อันนี้คือส่วน ด้านเขาเรียกว่าด้านบนก่อนแล้วกันนะครับนะด้านบนก่อนนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ที่มองเห็นชัดเจนก็มีสติกเกอร์ตกแต่งอะไรพวกนี้ก็หาซื้อได้นะครับ เราชอบแบบไหนก็มาแต่งกันได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากระเป๋าตัวนี้นะครับ เป็นยี่ห้อนี้เลย ถ้าผมอ่านไม่ผิดก็จะเป็นยี่ห้อ Y Man นะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยนะครับ ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ ก็ ยี่ห้อนี้ก็เป็นที่นิยมในคนใช้จักรยานแล้วก็สกูตเตอร์นะครับ เพราะว่า สามารถกันน้ำได้ดีแล้วก็ช่องใส่เนี่ย ก็มีเยอะพอสมควรนะครับ คือผมลองดูแล้วนะอะแดปเตอร์ชาร์จเนี่ยสามารถใส่ได้ของผมเป็นขนาด4ลิตรนะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จเนี่ยใส่เข้าไปได้นะครับ แต่ผมใส่แค่ตัวล็อกเนี่ย จะใส่มีช่องได้หลายช่องนะครับ มีที่แขวนตรงนี้ช่องข้างในแล้วก็ช่องตรงนี้อีกแล้วก็ช่องตรงกลาง ผมก็เอาไว้ใส่แค่ ตัวล็อกสกูตเตอร์นะครับ เอาไว้ล็อกที่ทำงานนะครับ แค่นั้นเองนะครับ สรรพคุณของเขาคือกันน้ำได้นะครับ แล้วก็ เป็น แบรนด์ที่คนเขาก็นิยมใช้กันนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ โดยที่สามารถที่จะปลดเร็วได้นะครับ เนี่ยล็อกก็คือเป็นการล็อกแบบนี้ไม่ต้องคล้องแบบเป็นเชือกแล้วนะครับ มันจะมีรุ่นก่อนหน้าคือ ต้องมัดเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ รัดแล้วก็มัดตีนตุ๊กแกจากข้างบนลงมา ถ้าคนเล่นจะเห็นภาพนะครับ ลอง search ดูก็ได้ครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 500-600 นะครับ ผมจำราคาแน่นอนไม่ได้ ใครสนใจก็ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ลิงก์ร้านที่ผมซื้อมานะครับ ตัวนี้จะถอดเร็วได้ นะครับ เนี่ยเพื่อนๆ กดเข้าไปแล้วก็ถอดออกมาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ถอดเร็วใส่เร็วนะครับ ตอนใส่ก็ เนี่ยนะครับ ผมมีจับแค่สองมือนะครับ ปึ๊บเนี่ย ง่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆก็จะเจอกับ ชุดโช้คหน้าของเรานะครับ ก็เป็นโช้คหน้า monorim นะครับ ตอนนี้ก็ใส่โช้คหน้า monorim นะครับ ก็ตัวนี้ดีนะครับ แนะนำเลยว่าให้ใส่เป็น รุ่นนี้เลยนะครับ monorim นะครับ ซึ่งโช้คหลังนะครับ ที่เป็นสปริงเนี่ย ผมก็สั่ง monorim มาเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็สั่งเฉพาะแกนตัวนี้มานะครับ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยกระบอกโช้คปะเนี่ยครับสั่งแค่ช่วงนี้มานะครับ เดี๋ยวจะมี EP 2อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นแต่งสกูตเตอร์นะครับ EP 1แล้วกันนะครับ เพราะว่าของยังไม่มาอีก2ชิ้นนะครับ ประมาณนี้ ก็ชุดโช้คหน้า monorim นะครับ ใส่แล้วจะไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลยนะ คนที่จะใส่นะครับ ก็คือว่าจะต้องมีทักษะทางช่างพอสมควรนะครับ ไม่งั้นก็เดี๋ยวจะ เรียกว่า ไม่จบนะครับ จะแบกไปให้ร้านทำอยู่ดีนะครับ ก็เครื่องไม้เครื่องมือก็เตรียมให้ครบด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ มีเครื่องมือครบอยู่แล้วนะครับ ก็เลยทำได้ไม่ยากนะครับ โช้คตรงนี้ก็ จะบอกว่าสรรพคุณของเขาคือสวยตรงรุ่น แล้วก็ จริงๆมันใส่บังโคลนได้นะ แต่ผมเลือกที่จะไม่ใส่นะครับ เพราะว่าดูแบบนี้มันก็ดูสปอร์ตดีนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้ขี่ไปลุยน้ำนะครับ ก็เลยไม่ใส่บังโคลนนะ มันสามารถที่จะเปลี่ยนสปริงข้างในได้เนี่ยมันหมุนออกได้นะ แต่ว่าตอนนี้มันจะต้องถอดออกมันถึงจะหมุนออกได้ สามารถที่จะเปลี่ยนสปริงได้คือคนที่มีน้ำหนักน้อยเนี่ยของผมหนักแค่60อย่างเงี้ย ผมใส่สปริงแบบ soft ไปอ่ะมันก็จะนิ่มนะครับ ถ้าคนที่น้ำหนักเยอะแบบ80-90ก็จะใส่สปริงอีกอันหนึ่งซึ่งเขาแถมมาให้2อันนะครับ ก็สามารถที่จะ ปรับใส่สปริงได้ตามที่เราชอบนะครับ ประมาณนี้ แล้วในส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่า โช้คเนี่ยตัวนี้ระยะมันประมาณถ้าผมจำไม่ผิด150 มิลนะ เพื่อนๆสามารถซื้อโช้ค รุ่นอื่นมาใส่ได้นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันน่าจะได้นะผมเห็นต่างประเทศทำก็ โครงมันเนี่ยค่อนข้างสวยและแข็งแรงนะครับหมายความว่าเราซื้อชุดเนี้ยมันคุ้ม คือได้โครงมาคือโช้คอ่ะ มันสามารถที่จะเปลี่ยนได้ถ้ามันพังมันเสียแล้วก็ซื้อของยี่ห้ออื่นมาเปลี่ยนได้อะไรประมาณนี้นะครับก็วัดระยะ diameter ความสูงอะไรให้มันเทียบกันได้นะครับ ประมาณนี้ ตัวโช้คตัวนี้ชุดหน้าประมาณ 2,100 นะครับโดยประมาณนะครับ 2,100 โดยประมาณ ส่วนล้อเป็นล้อเดิมนะครับสำหรับคนที่เล่นสกูตเตอร์จะสามารถ up เป็นล้อ10 นิ้วได้แต่อันนี้คือล้อเดิมก็คือ8 นิ้วครึ่งนะครับ แต่ผมมันยังไม่แตกมันยังไม่รั่วก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็เลยใช้8 นิ้วครึ่งไปก่อนนะครับประมาณนี้ นี่เป็นโช้ค monorim นะครับให้ดู ถ้าใส่แล้วเพื่อนๆก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับนี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยข้างล่างนะครับสติกเกอร์โอเคสติกเกอร์ชุดนี้ก็ ขายในไทยก็ประมาณติดล้อนะครับล้อหน้าล้อหลังอะไรเงี้ยขายในไทยก็ประมาณ ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะหลักร้อยนะครับแต่ตัวนี้สั่งมาจากต่างประเทศนะครับ สั่งมาจากต่างประเทศมันก็แบบมีแบบชุดแปะตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สั่งมาจากต่างประเทศจะถูกกว่านะครับแต่ว่ารอของนานมากมากกว่า7 วันนะครับ ประมาณนี้นะครับสติกเกอร์นี่ก็คือหลักร้อยแต่หาซื้อได้ทั่วไปร้านในไทยก็มีนะครับ สนใจก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ นี่นะครับถ้าคนที่ใช้รุ่นนี้อยู่จะเห็นว่า ปกติเขาเรียกว่าอะไรอ่ะฝาครอบน็อตตรงนี้นะครับเวลาที่เราจะถอดล้อนะมันจะมีฝา ครอบตรงนี้นะครับปกติแบบเดิมมันจะเป็นแปะสติกเกอร์นะครับ แปะสติกเกอร์นะว่าเวลาที่เราจะถอดน็อตเราต้องมาแกะสติกเกอร์ออกนะครับ เห็นไหมครับแต่อันนี้คือเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร reflector เลยนะครับเป็นแบบเหมือนสะท้อนแสงเหมือนที่อยู่ท้ายรถยนต์เลยนะครับตัวนี้ผมก็สั่งมานะครับ สั่งมาเหมือนกันนะครับก็จะได้มาเป็นทั้งหมด4ชิ้นเนี่ยนะครับมีข้างหลังด้วยนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 60-70 บาทแต่รอของนานนะครับ รอของนานเพราะมาจากจีนนะครับ ก็จะทำให้เราแบบเวลาเราแกะล้ออะไรในอนาคตนะครับไม่ต้องซื้อสติกเกอร์มาเปลี่ยนบ่อยๆก็คือ แกะตัวนี้ออกมามันก็ใส่กลับได้เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของล้อหน้านะ แล้วก็เป็นพวกสติกเกอร์ตกแต่งก็หลักร้อยนะครับ เรามาดูในส่วนของ ล้อหลังกันบ้างนะครับ ล้อหลังก็จะมี ตัวเด่นๆเลยก็คือว่าชุดโช้คนะครับ ชุดโช้คเนี่ยก็คือว่าจะเป็นทั้งชุดโช้คแล้วก็มีตัว อะไรเนี่ยที่ใส่ล้อเนี่ยนะครับเนี่ยทั้งชุดเลยนะครับชุดโช้คตัวนี้นะครับก็เป็น ยี่ห้อนะครับ เขาเขียนว่า ES Part นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ ตัวเนี้ยประมาณ 1,400 นะครับ 1,400 แต่โช้คเนี่ยผมว่าไม่ค่อยโอเคเพราะว่า มันมีเสียงนะครับหมายความว่า คือมันถ้าเทียบกับไอตัวโช้ค monorim สีแดงนะครับ ตัวเนี้ยคือแบบมันเหมือนกับว่า ไม่ค่อยโอเคนะก็ราคามันถูกด้วยแหละครับ แต่ว่าที่ผมจะลองคือผมสั่ง monorim มาที่เป็นแบบนี้ใช่ไหม สีแดงแบบนี้นะครับสั่งมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองมาเปลี่ยนแทนว่าเปลี่ยนใช้งานแทนตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอ EP 2นะรอของมาก่อนนะครับเราค่อย มาดูกันนะครับ ก็ การเปลี่ยนโช้คเนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆใส่ไปแล้วนะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับชุดโช้คตัวนี้ประมาณ 1,400 นะครับ นี่นะครับประมาณนี้ ล้อหลังอะไรเหมือนเดิมแปะสติกเกอร์แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเบรกนะครับ เบรก เนี่ยก็คือว่าเป็นของ เขาเรียกว่าเป็นของ X-Tech นะครับเป็นยี่ห้อ X-Tech นะครับรุ่นถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือว่ายี่ห้อ X-Tech แล้วก็เป็นรุ่น Zoom นะครับ Zoom หรือเปล่าเนี่ยนะครับก็ตัวนี้ก็มีหลากหลายสีนะครับ ตัวนี้สั่งมาจากไทยนะประมาณ700กว่าบาทก็คือพอสั่งมาเขาก็จะมีอะแดปเตอร์ขายให้ด้วยคือไอเบรกตัวเนี้ย มันใส่ได้ทั้งจักรยานนะครับเสือภูเขาอะไรพวกนี้ที่เขานิยมใส่กันนะก็เป็นเบรกแบบว่า เขาเรียกว่า กึ่งน้ำมันคือต้องเรียกกึ่งเพราะว่าเขายังใช้สายในการไอ้นี่อยู่ไม่ใช่น้ำมันเต็มระบบยังใช้สายในการที่ว่าเวลาที่เรากำเนี่ยสายมันก็จะ เข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มันก็จะบีบเบรกเข้ามานะครับเบรกบีบผ้าเบรกเข้ามาก็คือว่าตัวเบรกเนี่ย <coughs> ข้างในตัวเบรกเนี่ยเป็นน้ำมันนะครับเป็นน้ำมันแต่ว่าก็ยังใช้ระบบสายในการที่จะ ดันผ้าเบรกเข้ามานะครับเนี่ยครับเวลาเรากำเบรกนะครับ ก็เป็นกึ่งแล้วกันนะครับเรียกว่ากึ่ง700กว่าบาทนะครับตัวนี้ มีสีแดงสีอะไรแล้วแต่ที่เราชอบสีแดงสีน้ำเงินสีม่วง คือถ้าสมมุติอยากได้สีแปลกๆนะ สั่งมาจากต่างประเทศครับ แล้วก็ถูกกว่าด้วยตัวหนึ่งประมาณ400กว่าบาทแต่รอของนานหน่อยนะครับ ถ้าในไทยก็ประมาณ700นะครับประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดที่เขาทำมาตรงรุ่นเนี่ยมันจะมีขามาด้วยจะสกรีนมาว่า โมโนริม นะครับจะเป็นขาแบบนี้เลยตรงรุ่นนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสั่งมาได้ขาแดงขาดำก็คือ ขามาอีกที่หนึ่ง เบรกก็มาอีกที่หนึ่งคือเขาก็เอามาจับรวมกัน นะครับประมาณนี้แต่ของผมคือ เป็นของโมโนริมทำมานะครับคือมีกล่องเลยนะครับ เป็นกล่องเขียนว่าโมโนริมเลยนะครับเป็นกล่องเบรกเขียนว่าโมโนริมเลยซึ่งผมทิ้งไปแล้วนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับคือเบรกก็คือ มันใช้กับจักรยานเสือภูเขาใช้กับอะไรได้อยู่แล้ว นะครับก็ประมาณนี้แล้วแต่ว่าหาซื้อได้ถูกสุดก็ประมาณ400กว่าบาทนะครับแล้วก็ในไทยก็คือประมาณ700นะครับประมาณนี้ก็เพื่อนๆก็ลองไปคำนวณของ ดูนะครับว่าถ้าแต่งไปประมาณผมก็ประมาณเท่าไหร่ซึ่ง ก็ตัวเลขมันก็จะประมาณ เกินครึ่งของราคารถไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับของแต่งเนาะก็ยังมีอีก2ชิ้นที่ผมแจ้งไปก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมาแล้วผมจะมาใส่ ให้ดูแล้วก็เดี๋ยว มา ถ่ายให้ดูกันเป็น EP 2นะครับก็จะมี ที่สั่งมานะครับก็จะมีเป็นกันสะบัดของโมโนริมนะครับ กันสะบัดมันก็จะใส่ช่วงนี้ตรงรุ่นนะครับ เนี่ย คือเขาบอกว่าเวลาใส่กันสะบัดเนี่ยจะสามารถปรับตั้งค่าความหนืดได้เราสามารถที่จะขับสกูตเตอร์มือเดียวได้จับแล้วมือขับมือเดียวได้นะครับซึ่งณปัจจุบันมันก็สามารถจับมือเดียวได้แต่ว่าต้องใช้ skill สูงมากนะครับไม่งั้นคือ หน้ามันไวมากล้อสะบัดล้มหน้าทิ่มได้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าโช้คสีแดงนี้นะครับ ก็จะสั่งมาใส่แทนข้างหลังนี้โดยที่ว่าใช้โครงเดิมของโช้ค ES Part นะครับไม่ได้สั่งของโมโนริมมานะเพราะว่าผมดูแล้วของโมโนริมที่ทำขายก็มีนะแต่ขายประมาณ 3,000 กว่าบาทเลยนะครับ มันแพงแล้วก็ ไม่ค่อยสวยนะครับผมชอบของ ES Part มากกว่าแต่ว่า ตัวเนี้ยที่โช้คอะ ไม่ค่อยโอเคนะครับมีเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีเสียงนิดนึงนะครับแบบไม่เหมือนของโมโนริมนะอันนี้เงียบกริบเลยนะครับ อันนี้เงียบกริบเลยไม่ค่อยมีเสียงแต่อันนี้คือมีแบบ นิดหน่อยนะครับนิดหน่อย ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวถ้าของมานะครับพอผมแต่งเพิ่มแล้วก็จะ ถ่าย EP 2 ให้เพื่อนๆดูก็ เพื่อนๆที่มีสกูตเตอร์นะครับตัวเสี่ยวมี่นะครับก็ลองดูได้นะครับเป็นแนวทางส่วนคนที่ใช้ ไม่ใช่เสี่ยวมี่แต่เป็นลักษณะแบบนี้เป็นถ้าสั่งมาเป็น OEM บ้างเป็นอะไรบ้างคือมันใช้ของแต่ง part เดียวกันได้นะเท่าที่ผม ศึกษามาแล้วก็ลองมาแต่ว่า ระยะต่างๆมันอาจจะ ต่างกันนิดนึงมันจะต้องมีการลองแหวนบ้างมีการแปลงนู่นนี่นั่นนี่นั่นบ้างนะครับก็ถ้าคนที่เป็นช่างอยู่แล้วไม่เกินความสามารถนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมสั่งมาเงี้ย ตอนแรกเนี้ยสั่งเบรกมา แล้วจะใส่จาน135มิล คนอื่นใส่ได้แต่รุ่นผมใส่ไม่ได้เพราะว่ารุ่นผมมันเป็นรุ่น Light ถ้าเป็นรุ่น Pro เนี่ย ระยะฐานล้อมันจะ ระยะล้อเนี่ยมันจะยืดออกมามากกว่านี้นะครับอย่างเนี้ยเห็นไหมครับ เบรกเนี่ย แทบจะมุดเข้าไปในล้อแล้วนะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยมันยังมีระยะช่องว่างตรงนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือเบรกแบบ แทบจะเข้าไปในล้อแล้วนะครับ มันก็เลยใส่ได้แค่จานเดิมนะครับ จานเดิมติดรถ110มิลลิเมตรนะครับ120ก็ไม่น่าจะใส่ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้แต่ว่าบางรุ่นที่เป็นรุ่นโปรรุ่นอะไรเงี้ยก็ทำได้นะครับ ก็ลองดูนะครับดูเป็นแนวทางนะครับก็ อยากได้ของแต่งเหมือนผมชิ้นไหนก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้คือผมไม่ได้ขายของนะ ผมก็ ใช้งานจริงซื้อมาด้วยเงินของตัวเองหมดทุกบาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ